อ๋อโอเค
เอาโยนเลย
มีน่ากลัว
นี่มันปลาปิรันย่าหรือเปล่า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มา เอาจิตเปิดหน้าลอกไว้เปิดหน้าลอกไว้อ่ะเปิดหน้าลอกไว้โอเค
เปิดแล้ว ปิดได้ยังนะ
เออ
มีวิธี มีเอ้ยได้เว้ย
อย่าวินลูกอย่าวินลูกอ่ะจับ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 มาข้างหน้าอ่าเอาสู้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 
เอาค่อยๆค่อย
เออเอาสู้สู้แล้วเออ
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยถ่ายรูปเลย
เออ เออเอา ปักหลักสู้ไว้เออสู้ไว้เออ
เอาเลยเว้ย
โอมโอมถ่ายวิดีโอนี้
เอาเลยเว้ย เออ
ถ่ายตัง
สู้ไว้
ถ่ายเอาคิด
ไหวไหม วิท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 เข้ามาอย่ายอมกัดฟันแล้ว
โยกก็น่าดูเลยเว้ย
กัดเลยลูกเออหายใจไม่ทันแล้วหายใจไม่ทันแล้ว
หายใจไม่ออก
เอาเดินซ้ายเร็วเดินซ้ายเลย เออเอาเอาเร็วเร็วเดิน
เดินซ้ายแล้วเก็บสายไปด้วยเก็บสายไปด้วยเก็บสายไปด้วย
เก็บสายไปด้วยเอาเร็วสู้สู้กัดฟัน
ไล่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 
เดินทางนี้เดินทางนี้เดินทางนี้แล้วลูกอ่าไป
ระวังระวังตกน้ำ
อ่าสู้สู้ เออ
โอ้ เยอะกันน่าดู
เออเอา เอาเอากินเดินมาทางซ้ายมาลูกมา มาเออเอาหน้าแดงแล้วเว้ย เอาฝาลากแล้วลูก
ตามไปเอาปั๊มเอา
เอาหมุนหมุน
โอ้โหโอ้โห
หนูว่ามันหลุดไปแล้วนะ
ดูหลุดเหรอเอาใหม่เอาให้ม่เอาใหม่
หลุดโอ ย